มันก็200กว่าบาทเองถูกๆเองทุกคนก็ใช้กระดาษทิชชู่2อาทิตย์ต่อที่เป็นแพ็คใหญ่ๆนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยสนใจในส่วนอ้าวบูไม่ได้มาบูนี่ก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยป้อนเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจะอิ่มแล้วนะพี่จะไม่ป้อนเยอะนะอย่างที่พี่บอกไปว่าจะเป็น 6 ml นะครับทุกคนเห็นไหม 6 ml ก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆเขากินได้อีกนะทุกคนสวัสดีครับทุกคนนี้เราจะมาอัปเดตนกเแก้วไลโอเลตนะซึ่งเป็นนกเแก้วขนาดเล็กนะครับทุกคนทั้งนี้ตอนนี้เขาร้องหิวข้าวพี่ก็ได้ชงอาหารตอนนี้เหลือแค่ให้อาหารอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมที่เราจะป้อนเราจะไปป้อนเขานะดูทุกคนร้องอันนี้ก็จะเป็นพี่ใหญ่หน่อยนะอันนี้ก็จะเป็นน้องเล็กซึ่งน้องเล็กเราได้มาในราคา 2,000 บาทนะครับทุกคนดูกิน เยลโล่อยู่ตรงนี้นะเอ้าเห็นไหมทุกคนเยลโล่อยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็น Birthday นะซึ่ง Birthday อาจจะติดตัวพี่มากๆเลยไปไหนไปไหนอ๋อไม่ใช่ไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกันตลอดนะครับโอเคเดี๋ยวพี่กลับกล้องหลังให้ดูตอนนี้เขาน่าจะหิวอาหารลูกป้อนหรือหิวข้าวมากๆแล้วนะทุกคนส่วนพวกนี้ไม่รู้อะไรนะในส่วนของตอนกลางวันนี้พี่จะปล่อยนกแก้วทุกตัวในบ้านออกมาบินเล่นในบ้านนะครับทุกคนข้างหน้าพี่ก็ได้ปิด ผ้าม่านแล้วนะก็จะปล่อยนูบูอยู่บนกรงไม่รู้แท้อะไรนะอ๋อแท้สายลูกป้อนอยู่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูว่าไลโอเลตน่ารักมากๆเลยนะทุกคนครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไลโอเลตของเรานะใครอยากฟังเสียงร้องก็ฟังเลยนะซึ่งจะดื้อมากๆตอนนี้เขากำลังตีปีกหัดบินนะครับ ในส่วนของการร้องของเขาก็ร้องเสียงดังอยู่นะเห็นไหมเขาน่าจะหิวแล้วก็มีการโชกอาหารสีเขาสวยมากๆเลยนะทุกคนแต่ตรงหัวไหล่เขาเห็นไหม เห็นไหมทุกคนโอเคเราจะไปป้อนอาหารก่อนนะค่อยจะมารีวิวอีกทีนึงว่าเขาค่อนข้างที่จะร้องเสียงดังนะครับทุกคน อะไรเนี่ย ดื้อจังเลยดื้อจังเลย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไลโอเลตที่เราเพิ่งไปรับมานะทุกคนเห็นไหม ในเสียงร้องของเขามันไม่ได้แบบเสียงแหลมมากเกินไปจะเป็นประมาณนี้เลยนะตอนนี้พี่กำลังฝึกเรียกเห็นไหมทุกคนให้เขาเดินตามที่เราป้อนแล้วก็เขายังไม่มีชื่อนะพี่ก็เลยยังไม่ได้เรียกชื่อนะทุกคนจะดูเจ้าบูก็บินลงมาส่วนกรีนกับเยลโล่ก็อยู่หลังพี่นะ เขาก็ตัวไม่ใหญ่กว่าฟอร์พัทนิดเดียวนะตัวใหญ่กว่าฟอร์พัทนิดเดียวเห็นไหมทุกคน เห็นไหมเขาก็อยู่ไม่ค่อยนิ่งนะทางนี้ก็พี่จะป้อนให้เขากินประมาณสัก ครึ่งของที่พี่จะป้อนประมาณ 6 ml นะสำหรับ ลูกป้อนไลโอเลตนะเขาก็น่าจะอยู่นิ่งกว่านี้นะแต่การป้อนเขาป้อนง่ายมากๆเลยนะทุกคนอันนี้พี่ได้ชงประมาณ 50 ml นะถามว่าทำไมชงเยอะวันนี้ในรอบ2อาทิตย์นะพี่จะป้อนเสริมให้กับ ทุกตัวของบ้านเลยนะไม่ว่าจะเป็น sun conure green cheek แล้วก็เจ้า blue เจ้า green เจ้า yellow อ่ะแล้วก็ cockatiel ของเราเราจะป้อนเสริมนะแล้วก็ให้กับลูกป้อนอีกหนึ่งตัวที่เราไปรับมาตัวนี้เป็นตัวพี่นะอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวน้องเพราะว่าขนยังไม่คุมเท่าไลโอเลตของเรานะครับใครมีชื่อดีๆก็สามารถตั้งชื่อให้พี่ได้นะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวพี่จะเอาชื่อกับคนที่กดไลค์เยอะที่สุดนะครับเราก็จะมาดูนะว่าเขาจะได้ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวพี่จะให้ตั้งชื่อนี้นะ ในการป้อนพี่จะใช้เป็น syringe 3 ml นะจะป้อน2ครั้งไม่งั้นก็ป้อน2ครั้งครึ่งนะประมาณ6-7 ml นะเราก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่เช็ดเอาทุกคนโอ้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะเพราะว่าพี่ปล่อยนกแก้วฟอพัดทุกตัวนะเห็นไหม ในการกินของเขาเขาจะกินประมาณนี้เวลาเขากินไปแล้วเขาก็จะไม่ร้องนะทุกคนทั้งนี้ถ้าเขาอิ่มเขาก็ไม่ร้องเขากินง่ายมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมพี่แค่รอกดไม่กดแรงนะพี่ลืมบอกไปว่าไม่กดแรงแล้วก็อาหารลูกป้อนควรอยู่ในอุณหภูมิอุ่นๆอย่าร้อนจนเกินไปเพราะว่าพี่เลี้ยงนกแก้ว sun conure ตัวแรกที่เป็น birthday ที่พี่ทำอาหารกับ ทะลุพี่ป้อนร้อนมากๆเลยนะตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้ทำ YouTube เพราะว่ายังกำลังศึกษาเป็นมือใหม่ที่หัดเลี้ยงนะทุกคนเห็นไหมเราจะค่อยๆไล่ syringe ลงนะทุกคนเอาทุกคนดูกรีน เห็นไหมเขายังไม่อิ่มนะทุกคนพี่จะให้ดูกระเพาะแต่เราต้องเช็ดปากเขาตลอดอย่าให้ติดขนแล้วก็แห้งเอาบูอะไรเนี่ย เห็นไหมทุกคนเขายังไม่อิ่มเขาก็จะวิ่งตามเดี๋ยวพี่ต้องจับเขาดีๆนะเดี๋ยวเขาไปยุ่งกับอาหารลูกป้อนเพราะว่าตัวอื่นต้องกินต่อนะครับทุกคนเห็นไหมเจ้าบูก็ไม่รู้อะไร <laughs> โอ้วุ่นวายมากๆเป็นการรีวิวที่วุ่นวายทุกคนดูเจ้าบูอ้าวบูจะปีนแล้วทุกคนบูก็จะกินเหมือนกันเดี๋ยวยังไม่ถึงคิวมานี่ก่อนเร็วบู โอเคทุกคนเห็นไหมเขาน่ารักมากๆนะจริงๆอ่ะตอนหิวเขาค่อนข้างที่จะร้องบ่อยนะร้องบ่อยก็เหมือนฟอร์พัดนั่นแหละทุกคนตอนฟอร์พัดขนคุมประมาณนี้เจ้าบูเจ้ากรีนเจ้าเยลโล่ก็ร้องแบบนี้นะครับทุกคนแต่พวกนี้เขากินเองได้แล้วเขาไม่ร้องนะโอ้ทุกคนดูบูจิกแขนพี่แล้วนะก็น่าจะหิวหรืออิจฉานะว่าพี่ป้อนอยู่ตัวเดียวทั้งนี้เราจะดูแลให้ครบทุกตัวเลยนะครับไม่เลือกปฏิบัตินะเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคกรีนก็มาแล้วนะกรีนเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะซึ่งอย่าให้เขาไปงอยตรงอาหารลูกป้อนนะเพราะว่าตัวอื่นจะต้องกินต่อนะเดี๋ยวเผื่อเขาอึเผื่อเขาทำอะไรลงไปอ่ะ มันไม่ได้นะครับมันไม่สะอาดนะทั้งนี้ในการใช้ผ้าเช็ดปากก็ได้นะใช้กระดาษเช็ดชู่ถามว่าทำไมพี่ถึงใช้กระดาษเช็ดชู่ใช่ไหมการที่เราใช้กระดาษเช็ดชู่นี้เราสามารถเช็ดแล้วก็ทิ้งได้เลยแล้วก็พี่ว่ามันไม่แพงนะ แพ็คหนึ่งประมาณ 6-7 ห่อก็180กว่าชิ้นน่ะมันก็200กว่าบาทเองถูกๆเองทุกคนก็ใช้กระดาษเช็ดชู่2อาทิตย์ต่อที่เป็นแพ็คใหญ่ๆนะครับ พี่ก็ไม่ค่อยสนใจในส่วนเอ้าบูไม่ได้มาบูนี่ก่อนเร็วเดี๋ยวค่อยป้อนเห็นไหมทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจะอิ่มแล้วนะพี่จะไม่ป้อนเยอะนะอย่างที่พี่บอกไปว่าจะเป็น 6 ml นะครับทุกคนเห็นไหม 6 ml ก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆเขากินได้อีกนะทุกคนแต่เราจะไม่ป้อนเขาเยอะจนเกินไปอ่ะโอเคเราจะมาดูในส่วนของจงอยปากจงอยปากเท่ากับฟอร์พัทเลยนะทุกคนแต่ฟอร์พัทนะจงอยปากจะสวยกว่าไลโอเลตนะไลโอเลตจะมีดำๆตรงปลายนิดนึงทั้งนี้จะเป็นในส่วนของสีเขียวนะเห็นไหมทุกคนปีกของเขาก็เหมือนฟอร์พัทเลยนะเป็นนกแก้วขนาดเล็กนั่นแหละทุกคนแต่ว่าตัวใหญ่กว่าฟอร์พัทเอา กินหนีแล้วนะทุกคนเห็นไหม โดยส่วนตัวพี่ชอบมากๆเขาดูแบบติดเราอ่ะแค่อยู่ด้วยกันแค่ยังไม่ถึง1วันด้วยซ้ำมั้งเห็นไหมเขาติดเรามากๆเลยนะทางนี้พี่ ดูความเหมาะสมในการปล่อยบินนะพี่ว่าถ้าพี่มองดูนี้ประมาณ1อาทิตย์บินได้แล้วนะทุกคนเห็นไหมแต่ตอนนี้เขาก็กระโดดบินได้แล้วนะไม่ใช่ว่าบินไม่ได้นะเห็นไหม ใครที่อยากจะซื้อพี่แนะนำจริงๆสีเขียวราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,800 จนไปถึง 2,000 เลยนะทุกคนก็ใครได้ในราคาไหนก็โอเคพี่อยากจะบอกว่าน่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับก็เป็นตัวแรกสายพันธุ์แรกที่พี่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเลี้ยงไลโอเลตนะเพราะว่าพี่เคยหาข้อมูลในส่วนนกแก้วขนาดเล็กนะแต่พี่เจอแค่ เลิฟเบิร์ดฟอร์พัทแล้วก็หงหยกนั่นเองซึ่งหงหยกเราจะพบเจอได้ทั่วไปกับพวกฟอร์พัทกับเลิฟเบิร์ดนะแต่ว่าไลโอเลตนี้จะเป็นนกเฉพาะกลุ่มนะทุกคนเห็นไหมโอเคเดี๋ยวพี่ป้อนเขาอีกสัก 2 ml ดีไหมโอเคทุกคนประมาณ 2 ml นะนี่พี่จะป้อนเขาเพิ่มอีกประมาณ 2 ml นะครับจริงๆอ่ะ พี่ควร ให้เขากินจนอิ่มไหมแต่ว่า พี่ลืมพูดไปเลยนะครับเขาย่อยอาหารดีมากๆเลยนะ ตอนที่พี่ซื้ออ่ะพี่เขาป้อนมาจากร้านก็พี่เขาป้อนไม่เต็มนะครับเพราะว่าเวลาเราป้อนเต็มเผื่อเขาไปโดน ไม่ใช่เผื่อเขานั่งรถมาแล้วอาหารไม่ย่อยทำให้เขาเครียดนะอาจจะเกิดอันตรายอาหารอืดในท้องหรือแบบเน่าอ่ะในท้องเป็นเชื้อราได้นะครับทุกคนจริงๆอ่ะมันไม่ใช่คำว่าเน่านะมันเป็นบูดนะทุกคนอาหารอาจจะบูดในท้องได้เลยนะครับทั้งนี้ก็นี่แหละทุกคนพี่ก็จะมาให้ดูว่าดื้อขนาดไหนและเสียงร้องของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาเขาไปไว้รังขอป้อนอาหารพวกฟอร์พัดก่อนนะทั้งนี้เราจะไปดูรังของเขานะแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ใส่ขี้เลื่อยให้เขานะครับทุกคนเขาค่อนข้างที่จะร้องเสียงดังนะครับเห็นไหมในส่วนของเนี่ยไซส์ขนคุมไปแล้วกำลังจะหัดบินเวลาเขาต้องการที่จะกินอาหารลูกป้อนไม่ว่าจะเป็นเลิฟเบิร์ดฟอร์พัทหรือซันคอนัวกินชิกจะร้องแบบนี้เลยนะทุกคนแต่พี่ว่าไลโอเลตค่อนข้างที่จะร้องแรงอยู่นะแต่พี่ไปดูรีวิวตัวใหญ่เขาก็ไม่ค่อยร้องเท่าไหร่นะและสามารถพูดได้อีกด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาเขาไปไว้รังก่อนนะให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับทุกคนเห็นไหม พี่ชอบมากๆเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ป้อนอาหารเป็นอันที่เรียบร้อยพี่จะให้อยู่ใน ตะกร้าเล็กนะส่วนตัวนี้จะเป็นอนุบาลนะเห็นไหมทุกคนแวบๆอยู่นั่นนะ <laughs> เรายังไม่ได้รีวิวนะเราจะมารีวิวไลโอเลตนะซึ่ง ในส่วนตัวพี่อ่ะในการป้อนเสร็จหรือการหิวข้าวของเขาอ่ะหิวลูกป้อนอ่ะในการป้อนอ่ะค่อนข้างจะเสียงดังนะเห็นไหมแต่ตอนโตน่าจะควบคุมได้นะเดี๋ยวอีกสักพักเขาก็ชินแล้วก็น่าจะไม่ร้องบ่อยขนาดนี้นะทุกคนทั้งนี้ ในการย่อยของเขาก็ถือว่าโอเคนะตั้งแต่พี่รับมาแล้วก็อือของเขาก็โอเคจับก้อนดีนะครับทุกคนแต่พี่ไม่ได้เอาขี้เลื่อยรองนะจะเป็นอันนี้จะมากับ ลูกป้อนตัวนี้พี่ก็เลยเอามาแบ่งใส่แล้วก็ ขี้เลื่อยน่าจะเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าพี่จะทำความสะอาด ที่รองน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะวันนี้ก็ยังไม่สกปรกเขาเพิ่งขี้ไปนิดเดียวเห็นไหมทุกคนก็จะเป็นก้อนเดี๋ยวพี่ก็จะทำความสะอาดและเปลี่ยนเป็นขี้เลื่อยนะครับทั้งนี้ ในส่วนตัวพี่ว่าเขาสวยอีกแบบนะเขาอาจจะเป็นเหมือน สีเขียวแล้วก็จะมีลายสีดำตามหลังเขานะทุกคนเห็นไหมแต่เขาค่อนข้างที่จะอยู่ไม่นิ่งหรอกทุกคนเห็นไหมแต่เหมือนจะขี้อ้อนอยู่นะทุกคน ในการหิวของเขาเขาก็จะโชกตลอดเวลานะทั้งนี้พี่กำลังดูเขาอยู่นะครับว่า พี่ได้ไปศึกษาในส่วนของตัวผู้ตัวเมียเขาบอกว่าตัวผู้จะลายเยอะซึ่งตัวนี้ก็ลายเยอะเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ทางนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับพี่ขอศึกษาในส่วนของสายพันธุ์นี้ก่อนนะในส่วนของเสียงเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอาที่ออกไปเร็ว ในส่วนของเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าถามว่าเสียงดังไหมก็เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนก็ถือว่าพอใช้ได้นะในส่วนของเสียงโอเคพี่ก็จะไม่รบกวนเขาเลยนะเพราะว่าเขาเพิ่งกินอาหารอิ่มนะถ้าเราป้อนเสร็จเราสามารถเปิดไฟกกให้เขาประมาณสัก10นาทีหรือ5นาทีก็ได้นะทุกคนแต่ทางนี้พี่ก็จะเปิดไว้ก่อนนะอุณหภูมิตอนนี้ก็เป็นอุณหภูมิห้องนะเปิดไฟกกเพิ่มก็จะเพิ่มประมาณนี้ก็ประมาณ10นาทีพี่ก็จะปิดนะเพราะว่า เราจะมีตัวโตที่อยู่ใกล้ไฟกกก่อนนะแล้วก็จะเป็นตัวน้องขนคุมแล้วก็น่าจะบินได้พี่คาดว่าน่าจะบินได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับทุกคนโอเคทั้งนี้พี่จะมาอัปเดตในส่วนของเสียงเขานะซึ่งเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะทุกคนถามว่า ถ้าใครรำคาญนี้ก็คือเขาอาจจะเสียงดังอยู่นะครับแต่พี่ว่าถ้าพี่ออกไปนี้เขาไม่เห็นพี่เขาก็ไม่ร้องนะทุกคนเราก็ได้ป้อนอาหารของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมตรงท้องเขาก็อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะประมาณ6โมงนะทุกคน6โมงจะทุ่มหนึ่งเราจะมาป้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคทุกคนเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องใหม่ในบ้าน1ตัวส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่2นะครับเดี๋ยวเราค่อยจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับในส่วนของตัวนี้นะตัวนี้พิเศษเลยนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูเห็นไหมทุกคน ตาแป๋วเลยนะ หมั่นเขี้ยวมากทุกคนเห็นไหมตาเขาสวยมากๆเลยนะเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูนู่นไงเห็นไหมก็นอนอยู่ตรงนี้นะเขาก็กินเก่งมากๆเลยก็ย่อยดีมากๆเลยนะแต่เขายังไม่คุ้นกับพี่คุ้นชินกับพี่เท่าไหร่นะครับส่วนนี้เห็นไหมจะมาหาเราตลอดเลยนะครับโอเคพี่จะไม่กวนเขาเลยนะเพราะว่าพี่ค่อนข้างที่จะป้อนเขาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเวลาเราเล่นหรือเขากระโดดไปมาตกลงพื้นนี้เขาอาจจะขย้อนอาหารออกมาได้นะครับโอเคทุกคนทั้งนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับเกี่ยวกับ สายพันธุ์นี้นะครับใครอยากเลี้ยงก็ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเลยเด้อพี่ก็จะมาอัปเดตให้ดูในส่วนของนี่แหละเจ้าตัวเล็กของเราไปแล้ว
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่